กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาพลศึกษาค่ะ วันนี้เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 อยู่นะคะ เรื่องทักษะกลไกในการปฏิบัติกิจกรรมทางกายและเล่นกีฬาค่ะ ในเรื่องของยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน ยืดหยุ่นเนี่ยเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่ต้องอาศัยทักษะหลายๆด้าน เช่น ความอ่อนตัว การทรงตัว ความแข็งแรง ความอดทน และการทำหน้าที่ที่สัมพันธ์กันของอวัยวะ นอกจากนี้ยืดหยุ่นยังเป็นพื้นฐานของการเล่นกีฬายิมนาสติกอีกด้วยนะคะ ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน ซึ่งก่อนที่เราจะฝึก เราควรจะมีการอบอุ่นร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมของกล้ามเนื้อประมาณ 5-10 นาที ซึ่งการม้วนตัวเป็นการฝึกเพื่อให้ร่างกายเกิดความยืดหยุ่นคล่องแคล่วว่องไวและมีความแข็งแรง เช่น การม้วนหน้าม้วนหลังค่ะ และในวันนี้ทักษะที่ครูนำมาสอนนักเรียนก็คือการม้วนหน้าม้วนหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูมาได้เลยค่ะ การม้วนหน้าคือการเคลื่อนไหวร่างกายที่ต้องถ่ายน้ำหนักตัวไปข้างหน้า วิธีปฏิบัติ 1. นั่งบนปลายเท้า เท้าชิด เขย่งเท้าให้ส้นเท้าเปิด วางมือทั้งสองข้างขนานกับพื้น ห่างกันหนึ่งช่วงไหล่ เข่าทั้งสองอยู่ระหว่างแขนทั้งสองข้าง 2. โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ถ่ายน้ำหนักตัวบนมือทั้งสองข้างที่วางบนเบาะ ก้มศีรษะพร้อมกับยกสะโพก 3. งอศอกทั้งสองข้างพร้อมกับถีบเท้า แล้วให้ศีรษะด้านหลังติดพื้น และใช้มือออกแรงดันพื้นส่งตัวไปข้างหน้า 4. ม้วนตัวไปข้างหน้า ให้แขนทั้งสองข้างแนบลำตัว ปลายคางแนบอก และเข่าทั้งสองชิดอกอยู่เสมอ 5. ก้มศีรษะขณะม้วนตัวจนกระทั่งเท้าเหยียบพื้น กลับมาอยู่ในลักษณะท่านั่งยองๆ แขนเหยียดไปข้างหน้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวอย่างการม้วนหน้าที่ครูให้นักเรียนดูไปเมื่อสักครู่ นักเรียนเข้าใจวิธีปฏิบัติไหมคะ ค่ะสุดท้ายคุณครูก็มีงานให้เรียนทำลงในสมุดสุขศึกษานะคะ โดยการวาดรูปการม้วนหน้าค่ะ ประกอบกับบอกวิธีการปฏิบัติมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ